คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
หาสามสองบ่บัดนี้หาสามสองบ่บัดนี้
เบยมาทันนะ
เย้ยเอาตำฟ้าให้ฟังมวนๆจักกันปุ๊ดูเอาตำฟ้าดังปุ๊ดู
อุ้ย
อู้หา หาว่าสันนะมา
โอ้เตะขากล้อง
หก หก
เมาแห้งเลยดิเมาแห้งเลย
เอาตำฟ้ากระติบดังเป๊ะเลยตบเป๊ะเลย
เอา โอเคไหม
นี่อย่างของเจ้า
สี่โอ้ยนุสู้ค่อยๆนึ่งกันไปเนาะ
มือคนแข้งขนาดเลยมันบ่ไปอ่ะ
เออ หกห้าสองบัดที่สั้นว่าสั่นหัวพี่หัวคอยกับบ่ไปบัดสั้นค่อยๆบัดไปดีคักค่ะ
หกสอง
เอาเรื่องอย่าง
ห้าสาม
โอเคเจ้าภาษานำดอกห้องน้ำไม่รู้
หกสองค่ะเนี่ย
ไปคิดเกิด
หกสองมานี่
ไม่ได้มันก็ออกกำลังกายให้ค่ะค่ะปวดขี้
หกสองใส่
โอเค
หยุดอยู่ที่ละ
บ่ปาก
สามสี่ห้า
เป็นซื่อๆลงลงลงเป็นนะ
สามสี่ห้าอันนี้มันสามสี่ห้าด้วยนี่
จะลงจากไปหกสามไอ้หกสองหกสองลงจากไป
หกสาม หกสองห้าใบ
เอาไปเนาะสามสี่ห้าได้เนี่ยเอาเปิด
เดี๋ยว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 เต็งตั้มก่อน
สามสี่ห้าเบิดบ่
บอ
เออ
นี่ของเพื่อนนี่สามสี่ห้านี่ตั้มเดียวนี่
เก้าใบ
อืมสามสองเดียวไปเลย
สองหกสองหกสามตึง
โอ้สิบเอ็ด
โดนหกสองห้าใบ
หกสองหกสามหกสองสาม
อืม
นี่ได้อยู่หกสามสอง
เขาได้ยังวะเขาลงยังวะ
เอาเอาสามสอง
แน่
สามสอง
เขาเนี่ย
หก
แน่
หกสามสามสอง
สาม อันอันบ่ถึงนี่เพิ่นบ่กินนี่นี่
เฮ้ยหกสามเขาได้เนาะ
จังเดียว
ไปซ่าใส่แตะเถอะ
ของข่อย
มาติ
เออ
เอาของไผแสๆตา
เจ้าสามสองพี่
ไปคุยกันหูเรื่องจะสิจ่ายหนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ้าลงหาสองกับหาสาม
แม่นจ้ะ
เออ
หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาได้สามสอง
คนลงหาสามสองคุณวะ
หกเจ็ดแปดบน
เก่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าใบเก้าใบ
น่ะเห็นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไป
ให้อายติพอเต็งยังว่าหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้า
เต็งต่ำบ่ได้ข่อยต่ำ มันเป็นสิบเอ็ด นี่ได้
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
โอเคแล้วหกสองอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองห้าใบเนาะของเจ้าเนาะ
ไปจับของเขาอีก
สองห้าไป
เออ
เฉยใช่ไหม
เออ
เออ เอาหกสองมาใส่สามสี่ห้า
เออหกสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
หกสองหกสามเนาะ โอเค
เสียงขึ้นก็ดังเป๊ะ
ยังว่าได้สามสองให้แน่หกหกหก
หกก็แบบ
ผู้ใดสิยากก็ยากได้อนี่ผู้ใดอยากบายไฟ
ๆอ่ะ
เอาหก
ยาก
หกตอนนั้นมันหกหยังหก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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวสามสอง
หกสี่หกศูนย์จัดไป
อันนี้อยู่ห้าสามสอง
โอเค
บายไฟอีกแล้วเงินหาแสนเหลือจักแสนเงินหา
นี่นะ ตัวนี้พร้อมนะ
อันนี้ไม่ได้เอาเนาะ
อยู่ห้าสามสองเออ เอาเอาแต่ส่วนนี้
อีหยังอัน
ห้าสามสอง
กดมาเศร้าหาแสนยังจักแสนละพระเอก
ไป
เอาอยู่หกเอี้ยวนะหกเอี้ยวเอา
อืม
หนึ่งสองสามสี่
ห้าสามสอง
ห้าสามสองเอาเปิด
สี่สี่แล้วก็สี่ไป
สี่แล้วก็หกนั่นนั่น
สี่หก
โอ
สี่ห้าหกสี่ห้าห้กตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
ยยังว่ะ
ห้าหก
ตะลึงตึงตึง
มาเต็มเครื่องเลย
ห้าหกอีกเพื่อน
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึง
เออ
ห้าใบห้า
ตึง
เจ้า
ใบ
เจ้าก็เกินไปจะจับเว้ย
เป็นจังได
อันนี้มีหกใบ
เออเต็งหกอีก
เออ
เกินไปเจ้าก็ได้
ปาด ผู้รับเหมาอยู่นี่อีก
คนรับเหมาอยู่นี่เบิดแล้วหาแสน
ผู้รับเหมา
ห้องน้ำก็อีก
เบิดแล้วเงินบ่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งหกพุทธได้ละ
อันนี้ อันนี้หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
นับก็บ่เขา ยี่ห้านับแล้วเนาะจ้ะเมื่อยแล้วหรือว่านับบ่ออกบ่เขาเลย
เอาไป
นับเงินยังบ่ถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้หกสูงเพิ่นละอันหกสูง
เขาบ่ฟังอีดี
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ยินอีดีว่าอยู่
หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอันนี้หกสี่
หกสี่เพิ่นเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่หกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ของเรา
แปดเก้าสิบอันนี้หมื่นหนึ่งอีกสองหมื่นห้า
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอา
ครบนะ
ครบหมื่นห้ากับอีกหมื่นหนึ่งสองหมื่นห้า
เอาเพิ่นจ่ายให้เราด้วยเนี่ยเอา
เออ
โอ้ย
เออบอกแล้วว่าเงินหาแสนยังไงปานใด
ตายตาย จับไฟ โดนเบิดเต็มเต็มเลย จับใส่ก็โดนตัวเนี่ยเป็นทรงนี่คันได้ง่วงมาแล้ว
สมองวางแอน
ลงจังไหนก็บ่สึกสมองเบลอไว้ล่ะ
โอ้แท่งเล่นๆเด้อนี่เด้อแท่งเล่นๆ
ถ้าเห็นเด่นนั่นแหละเสียแต่ตอน
แท่งเล่นๆ
ตอนนี้เพราะว่าจะบ่ดีแล้วตอน
เออแท่งซับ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 ยังเดี๋ยวเสี่ยวหกยังหกยังอ่ะหกสาม
เอาไป เดี๋ยวจะมัก
โอ้
หกสามหกสองหกสามสองหกสามสองสิบเอ็ดไฮโลมันอยู่ไสล่ะเฮ้อหนึ่งสองสามเอาสิบเอ็ดไฮโลสามพัน
ง่วงนอนละ
สามพัน
หกสามสองคืนแท้
มีใครจะเอาไหม
มีใครจะเอาไหม
สิบเอ็ด
อย่าเด้อ
ไปนี้ก็ได้
เอามาตัวยาวหาสี่สองตัวยาวหาสี่สอง
หาสี่สอง
เอาเต็งหกเนาะเดี๋ยวค่อยนับก่อนวันเท่าไหร่
คอยเต็งหกไปเบิ่ง
นี่ดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่
นั่นละ
บ็อกเซอร์มันพันขาข่อยขึ้น
แหละเต็งหก นี่แหละเต็งหกจอน
บ่แม่นในนี่เด้นี่บ็อกเซอร์มันพันขา
มาดูมัน
เปิดเอาบ่
เอาเปิดดู
หกสี่สามหมองเขาสิได้เงิน
หกสี่สองฮึบสิบเอ็ดไฮโล
สามสอง
สามสามเก้าออกกันหนึ่งเหลือแปด
อืม
สี่สิบเอ็ดกับว่าสิบเอ็ดเนาะ
นี่เดี๋ยวเจ้าได้หาสามสองเนี่ยโอ้แมนหาสี่สอง
มอแมน
สามสี่ห้า
หาหาที่สองอ่ะ
ยัง
บ่ได้บ่ได้จักอันเลย
กินรถรถนี่ใจได้สองคนนี่
ไม่มี เดี๋ยว
โอ้ยถึงแต่เต็งสอง
ก็ยังดี
ก็ยังดีทุนขึ้น
อืม
ตัวยักษ์นั่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ยังดีฮะเนาะ
อืม
หาใส่ได้
ไหวขันหกมากเลยหกสามสองเลยนะ
ที่เบียดไฮโลคนเลยนะ
บันไลเลย
ตายแล้วก็นับเงินข่อยเมื่อยก่อน
โมแมนข่อยแล้วเสียใจเพิ่นนะไปติงเอาติงหกกับหกสองมา
เจอเมื่อเราเด้วะเจ้
นะ
สิบเอ็ดผมอ่ะ
คิดไม่ออกแล้วว่าจะเต็งอะไรดี เต็งหกแล้วว่ะ
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสองให้
นามีอยู่ทัน
ห้าสองบ่นี่
เต็มแล้ว
ไปโลตัสจะบ่อยไปไปนำบอกเนี่ย
จะไป
อยู่เฉยๆใครอยากไปนำอืมถ้าใครอยากไปก็นั่งดูดีๆ
มันมันจะออกมันอาจจะออกหาหาหาสองหาสามมาก็ได้
เนาะ
อืม
เอ้ยลูกสามลูกขยันวะ
ถอยลง ถอยลงหกสองหกสามถอยลง
ง่ายยัดของเจ้าของมึงดู
ของจอนี่เด้อของข่อยอันนั้น
ลูกขยัน
เดี๋ยวลงสอง
ไปสิไปได้ก็ไปแล้วเถอะเออไม่ทางไปก็ลงหานั่นแน่
อืม
พอแล้วบ่
ก็ละ
ไปยัง
ทำสามได้
อืม
อันนี้ยักษ์บ่คือดันดันมาบ่
มันระยะ
มันเฮียไป
หกห้ากับ
หกสี่
หกสี่
ห้าใบ
เอากันนะมันจะออกสี่หกอีหลีบ่วะ
ไป บ่มันบอกสิหาหกงาน
บ่ละ
บ่มีดอกเสียหก
มันออกหกสี่สองแน่ๆงาน
เอาเปิด
เอาเปิดหกมาก่อนเด้
สาม สาม
จับหกก่อน
โอ้หกสี่แล้ว
หาสามให้มันออกหาสามยังวะ
อ่าถือกอยู่
ห้าสามเดียว
เจะลง
ได้คือเก่า
มันออก บ่หากับสามยังวะเอออยากถือตัวหลังอยากของเจ้าของ
ยังว่าแล้ว ยังว่าเดี๋ยวสามนี่คิดอยู่ในใจ
เอา
ไปตำไปหา
อยู่
ดีนะยังยัดของเจ้าของ
สาม
อยากของเจ้าของถือเออยังว่ามันบ่ออกสองก็ออกสามยังว่าจะออกเจ้าลงสามเจ้าก็ได้
มาอยู่
ตืบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อยากของเจ้าของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าทุบนี่ขาดทึนทุบนี่
อยากไปใช้ตัวถืออยู่ตัวนี้
ช่วยกันขึ้น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคใจ
หาใบ ยายไม่ใช่สอน
ใหญ่กระเป๋าสีกเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถ้าได้ทุนคืนยังได้เสียไปตั้งบักหลาย
โอ้ไปได้ขึ้นยากกันหรอกจอมือหนายังมาตามเอา
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม
มือนี้บ่ทันแล้วถมสางแล้ว
สิบเก้ายี่สิบ ไป
อ่ะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้ถมสางแล้วไอ้เจ้าบ่ขึ้นแล้วเอาบ่ขึ้นแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
นี
ขาดทุน
่
ตัวนี้เป็นตัวขาดทุนเนาะเนาะเด้ขาดทุนสองหมื่นสามหมื่นบาทสามหมื่นหาสี่หมื่นหาลกกระเป๋าสี่หมื่นห้า
เอาดังเป๊ะมึงดูสิแท่งหกให้เบิ่งนี่หก
ไปสั่งอะไรก็ได้
ยังเกาะเมื่อกี้บอกยังเกาะ
ห้าสามเอียวบ่เกี่ยวกับออกหยังดอกมันสิออกหกแต่ว่าหกบ่บวกมันต่ำบ่ดัง
หาสามเอียว ยามันออกตัวเดียว
มันต่ำบ่ม่วน มันต่ำโปงลง
ถ้าอยู่บ่ยานหก
ถ้ามีหกกับหกสามหน่วยพุ่นเด้อ
อีกไม่กลัวหก
สิบสามได้บุอ้าย
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามหมื่นสาม
สร้างจับไฟแท้หบ่หอนมือกันบ่มือโพงบ่
บ่หอนน้องงาน
คำนี้ล่ะ
ไป
ทำไหนแล้ว
อะหกกับสามหน่วยมั้ง
ห้าห้าเอียว
นี่มันก็ต่ำมันตัว
แต่ก็เอาหกห้าเอียวไปเอาแปะให้
อ่าหกแล้วขันขึ้นมาแล้วนี่หกแล้วหก
หกสี่เอียว
หกสี่เอี่ยว โอ
บอกว่าหาเอียวหาเอียว
้สิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอียงล่ะยังยังหกบ่
อยากหกสิบสามใบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหกหมื่นสามเนาะ
อืม
อืม
หนึ่งสอง
จับถือเป๊ะดูเนาะ
เฮ้ยบ่
มันจำได้ว่าหกจำฟ้าที่เขาหกดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหมื่นสาม
หกเอียวสี่เอียวข่อย
จับตัวถืออีหลี
จับตัวถือแม่นเนาะเจ้าเนาะลงเองได้ก็ได้ยากเขานี่ถึงตลอด
อืม
สู้ตา
ตัวเอง
บ่ยอม
มันบุขาดเลยกินของเงินตัวเอง
กินบ่แซ่บสิ
ต่ำกว่าหกก็สิเป็นหารตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตำหัวหกก็เป็นคนได้หาสิบ
ห้า
ต้องเก่าก่อนคอยต้องหาสิ
ห้าสอง
หน้าโทรศัพท์มันสิแตกเด้อเฮ็ดแนวนั่นเด้อเอามาพี่พุ่นไปทิ่มแบบพุ่นหน้ากระโทรทัศน์พุ่น
นี่เนาะเต็งสองเนาะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเอาห้าสี่ห้าสี่สอง
เอ้าโอ้ย
โอ้แต่ยังยิบ
อย่าไปสั่งเด้
ห้าสี่สอง
เบิ่งดู
ห้าสี่สองเก้าสิบ
สี่ใบเนาะ
ห้าสี่สอง
เอาหาเบิดบ่เข้าไปนับดีๆ
หาไว้
โอ้ห้าใบ
เออ
ยังละห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่สองนี่มันก็เป็นศูนย์บ่
อืม
หาสี่สองก็เป็นสิบเอ็ดหั่นแหละสิว่าสูงทางใด
สามสอง
เต็งสอง
สามสอง
อืม
เอาเปิด
หกขายก็เป็นห้าสี่สอง
บ่มีดอกหาสี่สอง
หกขาย
หกห้าสาม
หกห้าสาม
สามสองสองที่ล่ะ
หกก็ โอ้
หกก็หกแล้วก็หกเป็นหยัง
ห้าสอง
นั่น
อะตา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 
เต็งสอง
ถึก
เต็มบ้านเต็มเมืองหาสองก็ถือ
เถือก แน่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 
หกสองสี่
เวลากินห้า
สี่สอง
สอง ห้าสาม
คือ คือ
ห้าสี่
เต็งห้า
เต็งห้าจ่าย
นั่นสามสองก็บ่กิน
สามสอง
สองตำมาแม่นสองตำ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
เอาแม่เต็งห้านั่น
เต็งห้าของใครไปหนึ่งสองสามสี่
ไปว่าเขาคอยเถอะ
ของข่อยของข่อย
ห้าหกอ้าวเต็งสองหกพันเต็งสองหกพันค่ะ
บ่เอาคอยสิเอาเด้ ไอ้สองหกพันเอาไหมของใคร
ของข่อยของข่อย
ง่อย
ของไอ้ายพี่
ของข่อยหกพัน
หนึ่งสองสามสี่
ง่อย
ของเจ้าอันพี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสองต่ำ
อันนี้ของข่อยอีกสองหาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
หาใบ อืม
สวยรู้
นี่ของไอ้เราเนี่ย
อันนี้ว่าต่ำก็หกก็เป็นหา
อันนี้ของ อันนี้ของพระเอก
ติงเอาของเจ้านะ
เต็งเอา
หมื่น หมื่นเลยนับไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่ถึงสองหมื่นหรอก
หมื่นแปด
หมื่นแปดเฮ้ยเมื่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เมื่อย เมื่อยน้ำลูกนั่งนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปมาตัว
มันละตัว
หมดแล้ว
คนรอว่าแม่นติเพิ่นได้กินก่อนเฮ็ดติ
เพิ่นได้กินเลย
อ่า
เดี๋ยวคอยนั่งเบิ่ง
หกอีก
นั่นสี่ห้าหกเลยเป๊ะเลย
อืม
หกสอง
ติดสองอีกที่ก้อนอยู่แล้ว
หกห้าเป็นหกสอง
นั่น
หกสองมัน
อืม
เอาเนี่ยหกหามสี่สองเต็งหก
เงินสาม
กัก
สองกำบ่
อ่ะกักสองตำ
มันนี่พระเอกเราบ่มั่นใจเลย
อืม
เอาเลยเด้อ
กักสองตำสดสองตำอ่ะสดเลย
หกก็ก่อนละ
เออ
โอ้หา
อ่า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดพันนะ
สาม
เรียบร้อย
ไม่มีเน็ตโอ้บ่มีแฟนได้รับประทานเลยจ้ะนะ
ห้าสามสาม
ใกล้ลงสิบเอ็ดจ้ะ
กินแน่เฮ้ย
ออกไปเลย
กินหายกันก็กินน้ำแน่เฮ้ยเห็นว่าก็ได้
กองสอดเอาสิบเอ็ดมากินกันให้
ก็ได้สิบ่ได้กินยักเทื่อ
โอ้ย
รุดอันนึงก็เป็นตั้มแล้วเนาะ
บ่แหละก็บ่ให้มันหลุดก็ดึงมันไว้
ค่อยดึงมันไว้
ลึงลึง
ดึงไว้เลย เก็บไว้เลย เก็บไว้เลย เก็บไว้เลย
คลิปนี้ละ
ไป
อ่ะพะเยาควายเหรอ
เต็งหกจักสามหมื่นดู
เต็งซี่เหรอแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดสองหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมาอ่าบ่หก
มึงดู เต็งใส่
เต็งหกสองหมื่น
เต็งหกเอามาเต็งสี่นี่
จับไฟเราเจ้าว้าวสองหมื่นสองหมื่นหกสองก้อนหมื่น
มีดอกหก
เอาออกไปเลยเจ๊
สองเบิ่ง
เอาบิดมาใส่สี่ต่ำเนาะยันบ่ต่ำนะ มักสี่
มา
มักใส่สี่สองหกพันหนึ่งไป
สามสองสองไปสั่นแหละ
หกหกมาแล้วนั่นหกมาแล้วนั่นเอ้
อ่า
ย
ใส่หกเลย
ตำเอียว
หกหาย
ตำตำแม่นเบิดเต็งตำ
อยากตำเอียวเขาจะมาอีก
จักใบ
เอ๊ะ
หงายมาทางนี้น่าสิ
สามตาม
หนึ่งสอง
เป็นหกเลย
กับเต็ง
สามสี่
หกพี่หกอยู่พี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปีนพิษทาง
เอา
ยัง
ป๊า
กินไปเดี๋ยวนะ
ด
ถือก๋วยเตี๋ยว
อันนี้จะบ่ดาวเนาะ
เขาจะเอาเถอะ
บ่
ไม่ได้เอาเอาตัวเดียว
ได้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงมาถือดามเสียกะหาวโอ้ เงือเจ้าของ
หาจะได้ได้ติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ทอทึน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตำเอียวสิบใบเนาะ
ตำเอียว นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
โอเคเอ้ยจวด
เก็บเพิ่นหมดเลย
อืม
แต่ว่าแต่สิมีสี่บ่มีจักตัว
บ่มี
เอาให้ เอาไปเขียนเลย
ยิ้มปุยวันหนึงยิ้มปุยวันหนึง
ไผ
ห้าสิบบาท
เลยว่าแม่มันสิไปตีมันหนาบวชไปหาแล้วเอาให้ยิ้มปุยวัน
กับยามมันลอยยิ้มน่ะมันก็จะมันจะล่อนเด้นี่
เอาไปเขียน
ยามมันลอยยิ้มมันงามเลยนี่ล่ะซี่เจ้าคือบ่ลงบัดนี้
อืม
เจ้าคือบ่ลงซี่อะ
ลุยสี่เด้อจ้ะ
ฮะ
จังหวะ
เต็งซี่แหละ
ไปอีบ่เนาะเต็งเอียวนี่แหละ
เต็งเอียว <laughs> เอาเอียวไปเต็งเอียวบ่
บ่เต็งเอียวเขาเจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยี่สิบ
เอียวสามก้อน
บ่มีดอกเดียว
ประจำเลยเนาะสอง
นี่เรา
จำได้บ่เอียวสามก่อน
สองสามสี่ห้า
สองเอียวสองเอียว
บ่มีซองเบิ่ง
เก้าสิบ
บ่มีว่ะ
สามสามห้าสาม
ตำเอียวขึ้นไปลง
สามสองนี่แหละขั้นมันสิมา
อยากเอียวจะไม่ต้องตำเอียวอย่างไหน
หกหกแล้วก็หกอะ
เออหกสี่มีเนี่ย
หกหกเอียวก็ได้ดอก
หาสามสอง
สี่โอ้ยสี่คู่ข้างหน้าสี่อยู่ข้างหน้าสี่อยู่ข้างหลังเอียวสองก่อน
เอียวสองอีกก็ได้
เก้าสองเฮ็ดเลยล่ะอีหยังวะ
หกหมื่น
ได้
โอ้ยตายแล้วไฮโล
ไอ้โดยังไม่จะเป็นสอง
มีแต่สีเมื่อเท่านั้นแหล้วเป็นช่วงเลย
ของไผบุ
โอ้ย
ของเอ่อ
ลูกน้องเขาจะโทษตาม เสียเงินเลยแฮงได้โทษตามกันนะบัดเท่านี้
หกหมื่น
ตายตายตายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ผู้รับเหมาเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็ได้จะว่ามาฉัน
ตลอดเลยเด้อ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ย
ทำมามาสามตัว
ตายตายซอยตลอดเลยซอยเจ้ามือตลอดเลยตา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 ย
บ่ได้บ่
หมดแล้ว